จะหากล้องติดรถทั้งทีไม่ต้องแพงก็ชัดได้ นี่เลย 70mai M310 กล้องรุ่นเล็กแต่ฟีเจอร์ไม่เล็กกระทัดรัดติดตั้งง่าย ไม่บังวิสัยทัศน์ของคนขับ จุดเด่นที่สุดคือภาพคมชัดระดับ 1296p คมกว่าความละเอียด Full HD ชัดยันป้ายทะเบียน แม้ขับตอนกลางคืน ซึ่งในภาพจะเป็นช่วงเย็นแบบโพล้เพล้ด้วยฟังก์ชัน Night Vision ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ GC4653 ทำให้เห็นชัดแม้ในแสงน้อย ไม่ต้องกลัวเหตุการณ์กลางคืน เชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือผ่าน 70mai แอปโหลดคลิปเข้าเครื่องง่าย ไม่ต้องถอดเมม มีระบบ G Sensor ตรวจรับแรงกระแทกอัตโนมัติล็อกคลิปสำคัญทันเวลา รถโดนชนหรือเบรกแรงปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับ ติดตั้งง่ายมากแค่แปะกล้องกับกระจกหน้ารถไม่ต้องต่อสายไฟ ยุ่งยากเล็กเบา และไม่บดบังสายตาอีกด้วย ซึ่งโดยสรุป 70mai M310 เนี่ยคือกล้องติดรถคุณภาพสูงที่ให้ภาพชัดฟังก์ชันครบใช้งานง่าย ราคาไม่แพงเหมาะกับทุกคนที่รักความปลอดภัยบนท้องถนน feeling ดีมากอะทุกคน ผมถึงขั้นเปิดดูในมือถือแบบเรียลไทม์ขนาดขับรถภาพอย่างสวย ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจสั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลย